ค่ะนะคะทุกคนนะคะ กะหล่ำหนึ่งหัวค่ะใส่มาเลยแล้วก็บล็อกโคลี่ขายในเลยค่ะ
เออมาขายมาได้เลย
โอ้โห
มาขายมาได้ไร
บล็อกโคลี่หนึ่ง
ป้าไปยืนข้างใน
บล็อกโคลี่หนึ่งใช่ไหมสาวๆ ถั่วมัดหนึ่ง
จ้า
ชิ้นหนึ่งกินแรงนี่มื้อนี้นะคะอุ้ยเมนูเรามีแล้วนะคะจิ้มผักนึ่งจ้ำเจวนะคะทุกคนอร่อยอร่อยนะคะไปดูกัน นี่
ไป
เอาเลย
ข้ามเลย
นอนเลยก็เอาอุ้ยมะเขือ
มาขายเลยจ้า
อ๋อมะเขือก็งามมะเขือก็เอานี่ ป้า
เดี๋ยวสุกๆเลย
มาล่ะมาขายค่อยๆเนี่ย
ใส่ถุงให้เลย
โอ
ขายเล้ย
ใหญ่ๆเลย
โอ้ค่อยเอาก้อนแล้วได้ ถั่วด้วยมะเขือด้วยแล้วก็บรอกโคลีด้วยนะคะ ว้าว เอาจับมาโฮเลอร์ก็เอาบรอกโคลีก็เอา
อันนี้ จะทำอันนี้ก่อนเด้อถ้ายายขาย
เด็กๆร้อนไหม ร้อนมาลงมาก่อนไหม
ฉันว่า หมดนั้นแหละ50 บาทฉันว่า
เด็กๆมา โอ้ยบันฮอนก่อนเนาะ มาลูกมา อ่ะลงมาก่อนลงมาก่อน เอาผักก่อน พรุ่งนี้เราไปขายไปซื้อไม่ทัน
ดู
อ๋อดู
20 บาท
มาเลย
มาขายเอามาขายมาขายพี่จังหวัด
ขายก่อน
มาตา
โอ้ย
เด็ก 50
ขาย มะเขือบอก
มะเขือพร้อมกะหล่ำพร้อมเอา
มะเขือก็ซาว
กะหล่ำข้าว
กะหล่ำหนึ่งหัว ถั่วก็ซาวบล็อกโคลี่ก็ซาว ซาวเอาโลดมานี่นะปู่เอ้ย
ซาว
ซาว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 
กำลังว่าจะทำหมูอยู่
เด็กๆเด็กๆมาเด้อรถลูกมา
ทำพูดหมูอยู่
เด็กๆเข้ามาตานี่
เข้ามาข้างในก่อน
เนี่ย
โอ้มะเขือนะ
อันนี้ยายว่าเอาหมดว่า 50 บาท
50 หมดแล้วอันนี้50อันนี้กับอันนี้
มะเขือ อ้าวเราก็
เป็นเท่าไหร่
จะทำเมนูเขียวหวานพรุ่งนี้นะคะทุกคนแกงเผ็ดก็ได้นะคะเพราะว่า
70 เนาะ จะไปนึ่ง
แอดมีเครื่องแกงอยู่นะคะโอ้โห ใช่ไหมเด็กๆโอ
อู้นี่พาพม่า
้อ๋อพี่ดุ๊กมีทำพะเมอร์ด้วยเหรอ
เอามะเขือซาวเหรอ
ซาวซา
อันขายจังไหนนี่
ว มาเลยค่ะ
ข้าวบ่อันข้าว
เอาหัวหนึ่งก็คิดตังเลยค่ะแม่น
ข้าวบ่นี่อันเท่าไหร่
สำเร็จก็เอา
ตัวน้อยก็ 10 บาทตัวน้อยนะหัวน้อยนะ
ไปไหนนี่
เอาป้าเต็มเลย
เต็มแล้ว
โอ้โหลูกค้าเต็มร้านใช่ไหมวันนี้
ประเดก
พี่มีนด้วย เอ็มด้วย
พาพมือ
เขือ
เอา
นี่ก็20 บาทที่ได้ตัวน้อย
จ้า อันนี้จะไปปลูกไหมเนี่ย
อะไร
เอาหัวนี้บอก
ฉันว่าจะไปปลูกเธอจะไปปลูกไหม
ว่าคือขี้ดินหลายแท้
หนูขอ
ไม่เป็นไรปู่
เอาหัวเงินอันนี้เพราะว่าหัวนี่จะงามเนี่ย
ในเลิกก็แช่น้ำอยู่
เอาหัวนี่ก็ปอกแล้วมันก็สิพอกันนั่นล่ะ
หัวเลิกก็ได้
โอเค
เออ นี่แหละข้างล่าง
ต้องเอาก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าพรุ่งนี้แอดไปสายนะคะกว่าจะถึงตลาด
ถั่ว
ฉะนั้นเราเห็นก่อนเอาค่ะ ถั่วก็เอา
ก็ซาว
แม่นนะ เห็นก่อนเอาก่อนได้ดีก่อน นะคะ สูตรนี้นะคะของแอดเบนนะคะเพราะว่าคุณตาเขาจะนำไปขายตลาดนะคะพรุ่งนี้ไปตลาด
ตัวนี้ ของเบนซ์
พรุ่งนี้นะคะ
เจ้า ตัว
หาพี่มีนรอก่อนนะพี่มีน เอาเลย ทำเลยค่ะ
แม่นาเดียจะเอาหมูน้ำบอจะพูดเออเดี๋ยวจะเฮ็ด
อ๋อหมูดำเหรอ
พูดหมูก่อน
หมูจะเอาไหม
ฮะหมูโลเท่าไหร่คะ
หมูไอ้โลละร้อย
หมูกี้เอานี่แหละหมูกี้
โลละ 100เอาโลนึง
พูดอร่อยนั่นแหละ
ค่ะ
1 กิโล 100
เออเอา100นั่น วันจ่ายตลาดวันนี้นะตลาดที่เดียวครบจบ โอ้ยนี่ อันนี้นะคะก็ต้องเลือกคัดก่อนนะคะแล้วก็ เพื่อนถึงนะคะจะทำนะก็คือ
ไอ้น้อง
วาง
โอ้ย
ตะกร้านะคะทุกคนนะคะนี่นะ
จะรัดยางไหมหรือไม่รัด
สดๆใหม่ๆเลย บลัดก็ใส่โลดจ้าไม่เป็นไร
ถุงกับถุงน้อยๆถุงใส่ผักกับถุงใหญ่ๆเนาะ
ไม่ยากค่ะ2 4 6 8แม่นค่ะตาอันต้องให้เพื่อนไปเมืองแล้วเอาซื้อถุงใหญ่เนี่ยจะ แพ็คจักใดนะคะ
ไข่ไก่นะ ฮอดแพงบ่
หอดอยู่
ไข่ไก่ฮอดถูกนะ
กินน้ำมันอยู่ไหนครับ
หอดอยู่หอดอยู่
โอ้นะคะไข่ไก่มี โอ้กระหล่ำหัวแน่นๆลงไปตัวนี้ โอ้ยจอนมะเขือนี่แล้วคักแต่เนาะโอ้
ปิดไว้
อ่ะ80 บาทเนาะแม่นเนาะ80 180นะคะหมูด้วยนะคะทุกคน ไปนะคะทุกคน180 บาทนะคะได้หมูอีก1 โลนะคะทุกคนโอ้โห เลิศนะคะไปนะคะเราก็ได้เมนูแบบบ้านๆไปเด็กๆขึ้นรถกัน
ลงไปเฮียบ่ได้บ่ตัวนะยังบ่ได้มา
โบ ได้อยู่ นี่ เต็มเลยนะ ดุกจะไปด้วยเหรอ
ลุงไม่อยากไป
ดุกไม่ไปเหรอ
ดูจอบไทย
อ๋อ โอเค
จะไปสวนแล้วดูจะไปเล่นว่าที่สวน
ฮะ อ๋อ
ดูจอบไปไทย
นี่นะคะทุกคนฮะ
แม่หนูทำแบบนี้
ทำไมครับโอเค
เต็ม
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะวันนี้นะคะ แอดก็อีกเช่นเคย ภารกิจของเราวันนี้ พิชิตฟักนั่นเองนะคะทุกค คน หลังจากที่นะ เมื่อวานนี้นะ เราก็อุดหนุนนะช่วยตาชาญนะ อุดหนุนช่วยตาชาญนะ ซื้อผักนะโอ้ช็อปกันแบบสนุกเลยนะคะ เพราะว่าเป็นผักสดนะคะ ผักที่เรากินได้นะคะ ทุกคนนะคะ ส่วนวันนี้นะคะแอดก็มานี่เลยนะคะ เก็บ ผักของตัวเองนะคะ ก็จะเป็น ฟักหอมนะคะ เอาไปส่งออเดอร์นะคะ วันนี้เราจะเก็บรอแอดบัตนะคะแอดบัตเนี่ยยังซื้อมะขามอยู่นะคะ ยังไม่เข้ามานะคะแล้วก็เลยพี่เบนก็ หยุดเรียน 2 วันนะคะคือ 17 แล้วก็ 18 นะคะมีที่โรงเรียนหยุดนะคะ ก็เลยได้มาช่วยเก็บฟักด้วยนั่นเองนะคะทุกคนไปนะ ภารกิจของนะแอดวันนี้ก็นี่แหละนะคะเก็บฟักหอมนะ พันธุ์ดีของเรานะ เพราะว่าได้รอบที่ต้องเก็บแล้วนะคะ แล้วก็มีออเดอร์อยู่ประมาณ 1 ตันนะที่เรานะจะทำการนะ ขนนะคะขึ้นรถนะ ทุกคนนะไป เดี๋ยวรถมา <laughs> เดี๋ยวรถมาโอเคนะทุกคน ผมยุ่งมาก นี่ไง ลูกฟักเรานี่น่ารักมากเลยนะคะ ทุกคน ลูกเสมอเสมอนะนี่นะ งามอยู่เด้อเห็นว่าก็ ฟักหอมของเรานะคะ ทุกคน นี่เลย อ๋อ ก็จะกองนะ ส่วนลูกเล็กนะคะ ก็จะปล่อยไว้ลูกโตที่เก็บได้ก็จะเก็บกองไว้แบบนี้นะทุกคน เราก็จะทำกองไว้แล้วก็ เอารถเข้ามาเก็บนะคะทุกคนนะ แล้วไปใส่หมวกก่อนนะ <laughs> อันนี้ยังไม่ได้ครึ่งสวนนะ เนี่ย เราก็จะหาเก็บลูกที่มันนะคะ ลูกที่มัน เป็นสีแบบนี้นะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ก็เริ่มเก็บได้แล้วนะคะ ทุกคนนะถือว่าแกจัดได้ที่แล้วนะคะนะโอเคนะทุกคน <laughs> นี่นะแปลงฟักของเรานะคะ เดี๋ยวแอดไปเอากรรไกรก่อนนะคะ เพราะว่าจะได้ช่วยกันเก็บนะคะ วันนี้ก็คงจะบ่ายนู่นแหละนะคะคงจะเสร็จนะคะเพราะว่าก็จะเก็บได้นะคะ ทุกคนนะคะ โอเคนะ ข้าวโพดก็แห้งแล้วนะคะ นี่นะทุกคน ลูกฟักนะคะ